เหมือนตอนนี้หนูอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ในยุโรปแล้วหนูก็จะเห็นแบบคนที่นี่เขาจะใช้ แล้วก็จะเห็นเวลาไปแบบช้อปปิ้งเขาจะวางขายพวก brush ที่มันเหมือนเอามาแบบใช้ตาม
Dry brush
ตัวเป็นแบบ exfoliate ก่อนที่เหมือนจะ
อืม
อาบน้ำหรือไม่ก็ใช้อะไรสักอย่างอะค่ะก็หนูเห็นตอนนี้คนไทยเขาก็เริ่มเหมือนเห็นบางแบรนด์ที่เขาเริ่มหยิบเอามาขายในแบรนด์ของเขาแล้วอะค่ะเป็นแบบ
อืม
body brush นะคะหนูเลยสงสัยว่าจริงๆมันไม่ควรแบบใช้ใช่ไหมคะหรือว่าจริงๆก็ใช้ได้
อืม
เพราะว่ามันเป็นการใช้แบบเปล่าๆแล้วก็สครับกับผิวไปเลยโดยที่ไม่มี oil ไม่มีน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนเห็นหนูก็แบบรู้สึกเจ็บแทนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆมันต้องบอกเลยว่าเรื่องการทำ dry brush อะค่ะมันเริ่มมาตั้งแต่เรื่องของการแพทย์แผนอายุรเวทของอินเดียนะคะที่เขาทำ dry brush เป็นกิจวัตรเลยนะคะแต่ว่าแผนอินเดียเนี่ยเขาทำ dry brush เสร็จเขาจะมีการนวดน้ำมันต่อค่ะซึ่งการทำ dry brush เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นการกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดเนาะกระตุ้นระบบน้ำเหลืองให้ทำงานดีขึ้นระบายของเสียการ detox นะคะแต่ว่าสิ่งที่เรากังวลในส่วนของวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางก็คือมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะแล้วพอระคายเคืองเนี่ยมันจะกระตุ้นให้มีการอักเสบทีละน้อยทีละน้อยนะคะซึ่งถ้ามันเกิดแบบนี้บ่อยๆนะคะมันก็จะนำไปสู่โรคผิวหนังนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ็กซิมาที่เป็นตัวอักเสบนะคะหรือเป็นผิวหนังอักเสบแบบ atopic นะคะอันนี้ก็ส่วนตัวนะคะแนะนำว่าถ้าชอบทำนะคะทำอาทิตย์ละครั้งแล้วหลังทำให้นวด oil นะคะเพื่อคืนความชุ่มชื้นให้ผิวก็จะดีนะคะแต่ว่าการขัดแบบแห้งแบบนี้ประสิทธิภาพสู้การผัดผิวด้วยพวก HA หรือว่ากรดผลไม้ไม่ได้ค่ะแต่เราได้ความสะใจและความสนุก
คือถ้า ใช่หนูเห็นมันดูแบบมันดูสะใจมากแบบที่เขาทำแบบไม่ค่อยเห็นใครทำแล้วแบบดูอ่อนโยนเลยค่ะแล้วมันแบบ
ใช่ใช่
using without แบบ oil อะไรเงี้ยหนูก็เลยงงว่าเอ้ยมันยังไงมันเห็นผลจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่เทรนด์เพราะว่าคนจะชอบแบบตามเทรนด์กันส่วนใหญ่อะค่ะโดยเขาไม่ได้แบบศึกษาลึกว่าโอเคมันดีจริงไหมแต่เห็นว่าเอ้ยมันเป็นเทรนด์นะเขาก็เลยแบบทำตามกันนะคะ
จริงๆก็ถ้าเป็นคนสุขภาพดีนะคะก็ทำได้แต่อย่าทำบ่อยนะคะแต่ว่าถ้ามีโรคผิวหนังนะคะมีผิวอักเสบหรือว่ามีบริเวณที่มันเป็นแผลเป็นรอยโรคเนี่ยก็ควรจะข้ามบริเวณนั้นไปค่ะทำได้แต่อย่าทำบ่อย
แล้วก็ที่ว่าแพทย์ของอินเดียเขาทำเพื่อให้กระตุ้นน้ำเหลืองเลือดไหลเวียนดีขึ้น อันนี้ถ้าเหมือนอย่างหนูเป็นคนที่แบบน้ำเหลืองไม่ดีตั้งแต่เด็กๆเลยรวมถึงน้องสาวของหนูก็เป็นด้วยอะไรเงี้ยถ้าแบบเนี้ยใช้มันก็จะดีใช่ไหมคะหรือว่าก็ยังแนะนำให้แบบหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ
ก็แนะนำ1ครั้งต่อสัปดาห์ก็พอค่ะแล้วก็อย่าลืมทา moist หรือว่าทา oil ต่อหลังจากขัด
หลังจากทำอีก
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
ได้ครับ